สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ English Please นะครับผม วันนี้เนี่ยฮะ หลายๆ คนเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าสำเนียงอังกฤษ British accent กับ American accent มันต่างกันใช่ไหมฮะ ผมวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะมา react กับวิดีโอนะครับ ช่องหนึ่งนะครับ ชื่อช่องว่า Chewkz ไม่รู้อ่านยังไง Chewkz the Chewkz ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ คนนี้นะครับก็จะเป็นคนอเมริกันผิวสี น่าจะเป็นคนอเมริกันนะ เขาชอบทำคลิปออกมาแบบสไตล์สนุกสนุกนะครับ แบบว่าเปรียบเทียบ American accent กับ British accent แบบว่าเป็นคนอเมริกันแต่พยายามจะพูด British accent แบบพยายามจะพูดสำเนียงอังกฤษนะครับ ซึ่งเขาทำออกมาเป็นแบบว่าเป็นละครสั้นๆ แล้วมันแบบสนุกมากมันฮาคือเจตนาเนี่ยหลายๆ คนอาจจะมองเอ้ยมึงเหยียดหรือเปล่า แบบว่าออกเสียงทำเป็นเลียนแบบสำเนียงอังกฤษแบบเหยียดหรือเปล่าจริงๆ ไม่ใช่นะครับ จุดประสงค์ของเขาเนี่ยก็คือทำเพื่อความ entertainment สนุกสนานนะครับ แล้วก็วันนี้ผมมา react วิดีโอเนี่ยไม่ได้จะว่าจะมาไปเหยียดอะไรนะครับ แต่ว่าเป็นเพื่อความสนุกสนานแล้วได้ความรู้ด้วย คุณก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับสำเนียงอังกฤษนะครับ ซึ่งเวลาเขาพูดเนี่ยมันต่างกันยังไง เดี๋ยวไปดูฮะ เริ่มกันเลยที่คลิปแรก โอเค
Welcome. Can I take your order? Yeah. Can I get lettuce and tomatoes? Yeah, and ranch. Okay, let me get this straight.
What?
You want a lettuce and tomato
Lettuce and tomato
with ranch?
with ranch.
No, I'm kidding, man. I love the British accent, dude.
Yeah.
Yeah, cool. What do you want to drink? To drink, can I just get
I knew it.
What?
What?
Can I get some water?
Don't you mean a bottle of water?
A bottle of water.
A bottle of water?
A bottle of water. คลิปแรกนะครับก็คือเขาเนี่ยไปซื้อแซนด์วิชใช่ไหมแบบว่าเอา tomato tomato คือถ้าคนอเมริกันเขาจะพูด tomato ใช่ไหมครับ จะเป็นเหมือนคล้ายๆดอเด็ก แต่ว่าสำเนียงอังกฤษก็จะพูดประมาณนี้นะ tomato หรือว่าคำว่าเห็นไหมครับคำว่าน้ำจริงๆ ถ้าเวลาเขาสั่งน้ำเนี่ย can I get some water นี่คือสำเนียงอเมริกันใช่ไหมครับที่เขาพูด แต่เขาพยายามจะพูดเป็นสำเนียงอเมริกัน แต่ว่าไอคนขายเนี่ยมันก็แบบว่า what อยากได้อะไรนะ แล้วมันก็ล้อแบบ a bottle of water
Don't you mean a bottle of water?
คือ ถ้าเป็นสำเนียงอังกฤษนะครับ เขาจะพูดแบบนั้นจริงๆนะ You know, like British people, they say exactly like that, like a bottle of water อยู่ที่อังกฤษเขาพูดกันแบบนั้น อันนี้เพื่อนผมเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็อย่างวิดีโอเนี้ยก็บอกมาคือปกติเขาพูดกันแบบนั้น แต่ถ้าเป็นสำเนียงอเมริกันเนี่ย ก็จะแบบ can I get a bottle of water water มันก็คือเราอาจจะฟังง่ายกว่า เราอาจจะชินกับการดูหนังอะไรได้ยินมาแบบนี้นะครับ เขาพูดกันแบบนี้คนอเมริกันแต่คนอังกฤษ a bottle of water เขาพูดอย่างนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นคุณก็ศึกษาไว้เนาะรู้ไว้เผื่อว่าคุณไปได้คุยกับคนอังกฤษนะครับ แล้วเออเขาพูดมาคุณจะได้เข้าใจ โอเค เดี๋ยวเราไปวิดีโอต่อไป
So you'll still take me to the airport tomorrow morning, yeah? Yeah. What time?
Yeah.
10:30. 10:30.
Half ten. What time?
Oh,
Half ten.
yeah.
Okay, half ten นะ
Okay. All right, cool.
ครับ
I'll see you tomorrow, yeah?
ครึ่งหนึ่งของ 10
Yeah, cool.
Yeah. ตี 5ชิบหาย <laughs> Damn.
Hello? Let's go, man. I'm outside. Come on. What? You're early, man. I said 10:30. Hey, half of 10 is 5, right? Come on, man. I'm not stupid. Hurry up, man. I'm out here.
What?
10:30, as in 10:30. You be talking in riddles, man. I'm out here. Do you want to ride or not?
Oh,
<sighs> All right, man.
10:30.
1 second, man.
You wanna ride or not? Damn. อ๋อ ก็คือมันบอกเพื่อนว่า เอ้ย พรุ่งนี้มารับไปส่งที่สนามบินหน่อยได้ไหม อีกคนนึงก็บอกว่า เอ้ย กี่โมงนะครับ คนที่เป็นคนอเมริกันถามกี่โมง คนอังกฤษคนนี้เขาก็บอกว่า half ten half ten คือ 10โมงครึ่ง 10โมงก็คือตีห้าเพราะฉะนั้นคนอเมริกันก็จะเข้าใจว่าตีห้าให้มารับ มันบอก half ten ใช่ไหม พอมันมาตีห้ามันบอกไม่ใช่ คนอังกฤษเวลาเขาพูดว่า half ten เนี่ย มันจะแปลว่า 10:30 ก็คือ 10โมงครึ่งนั่นเองนะครับผม แต่เขาชอบพูดว่า half ten ก็คือครึ่งหนึ่งของ 10 แต่เป็น 10:30 ก็คือ 10โมงครึ่ง แต่คนอเมริกันเขาเข้าใจว่าตีห้าเพราะมึงบอกว่า half ten ครึ่งหนึ่งของ 10 ก็คือ 5 นะครับ แต่ว่าเนี่ยครับการพูดเขาเรียกอะไรการบอกเวลาเนี่ย ถ้าเป็นคนอเมริกันเนี่ย half ten คือครึ่งของ 10 โมงแค่เขาเข้าใจแบบนั้นเป็นตีห้าแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าคุณจะพูด half ten ในสำเนียงอังกฤษเนี่ย คนอังกฤษเขาพูด half ten มันคือ 10โมงครึ่ง ซึ่งถ้าเป็นอเมริกันนะครับก็คือ 10:30 ก็พูดไปเลยครับ แบบว่า what time 10:30 ก็คือ 10โมงครึ่งนั่นเอง 10โมง30 นั่นแหละนะครับผมเอออันนี้ก็ได้ความรู้นะ ความปั่นประสาทก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันอีกคลิปหนึ่งนะฮะ Alright, let's do it.
Hey, can I take your order? Hi, can I just get a cheeseburger with extra chips? I mean fries. Guys, chips.
Fries.
<laughs> He's definitely British.
Chips.
And what drink, sir?
<laughs> โดนล้ออีก
A water, please.
แล้ว
Okay, that'll be 9.95. Pay at the window.
Yeah, the window.
You're the British guy, right? Oh.
Oh shit.
What you got,
เอาอีกแล้ว
chips and a hamburger
Chips and a hamburger,
with a bottle of water. Are you done?
a bottle of water.
Dude, I'm kidding, man. I love Harry Potter. Cool. I've got a discount coupon.
Harry Potter again.
Let me see. Sir, this expired. It's valid until Wednesday.
Expired. หมดอายุแล้ว
What day is it today, sir?
ไม่หมดนี่
It's Tuesday. It's Tuesday, innit? <laughs> No, I'm kidding with you, man.
It's Tuesday, innit?
I'm playing. Here you go. <laughs>
Damn. Damn. This is so funny. เนี่ยครับก็คือเขามาซื้อสั่งอาหารแล้วเรียบร้อยใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนแรกเห็นไหมครับ สังเกตไหมครับ เขาพูดว่า chips ก็คือสั่ง chips จริงๆแล้วคือ fries ก็คือ french fry นั่นแหละ แต่คนอังกฤษนะครับ เวลาเขาสั่ง french fry เนี่ยเขาจะเรียกว่า chips นะครับ ก็คือมันฝรั่งนั่นแหละ เขาไม่เรียกเฟรนช์ฟรายนะ เขาเรียกว่า chips แต่ว่าเห็นไหมครับ มันหลุดพูด chips เสร็จมันก็บอกเอ้ย fries คนก็เลยล้อว่าแอบกูรู้ละมึงมาจากคนอังกฤษแน่นอน มึงเป็นคนอังกฤษแน่นอนมาพูดคำว่า chips ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วพอมาจ่ายตังค์มันบอกว่ามันมีคูปอง เออเนี่ยมีคูปองเสร็จปุ๊บไอคนขายบอกเฮ้ยคูปองหมดอายุแล้ว หมดอายุได้ไงเนี่ยมันใช้ได้ถึงวันพุธใช้ได้ถึงวันพุธไม่ใช่เหรอ แล้วมันก็แกล้งถาม แล้ววันนี้วันอะไร คือมันแกล้งจะให้คนอังกฤษพูดคำว่า Tuesday ก็คือวันอังคารใช่ไหมครับเขาก็พูดว่าถ้าเป็นคนอเมริกันเขาพูด it's Tuesday Tuesday ใช่ไหมเรารู้กันอยู่แล้ว Tuesday คือวันอังคาร แต่คนอังกฤษเขาเป็นแบบ Tues เป็นแบบ Tuesday Tuesday แล้วที่มันล้อเห็นไหมครับ it's Tuesday isn't it isn't it isn't it it's Tuesday isn't it ก็คือมันวันอังคารไม่ใช่เหรอ ซึ่งถ้าเป็นคนอเมริกันนะครับเขาก็จะพูดว่า it's Tuesday isn't it ก็คือ isn't it it's not it นั่นแหละ ใช่หรือเปล่า วันอังคารใช่หรือเปล่า แต่ถ้าเป็นคนอย่างที่บอกครับ สำเนียง British ก็คือ it's Tuesday isn't it เขาจะพูด innit คือแบบย่อมาจาก isn't it ถ้าเป็นคนอเมริกัน it's Tuesday isn't it นึกออกไหมครับ เนี่ยแหละครับ มันก็เลยเป็นมุกโจ๊กล้อกันนะแบบไอคนซื้อก็แบบอีกแล้วกูโดนล้ออีกแล้วสำเนียงอังกฤษนะครับผมนี่แหละก็คือเป็นข้อแตกต่างนะครับ เวลาคนอังกฤษพูดกับคนอเมริกันพูดมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับผมก็หวังว่าคุณจะได้ประโยชน์ไปนะ เพราะว่าการเปรียบเทียบแล้วมันสนุกด้วยมันตลกด้วย ใครที่อยากไปดูคลิปอื่นๆของคนเนี้ยที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยก็เข้าไปคลิกได้เลยผมใส่ลิงก์ไว้นะครับผมมีคลิปตลกตลกมากมายเกี่ยวกับภาษาเขาจะชอบทำเป็นละครสั้นๆ A B ตอบโต้กันอย่างเงี้ยครับซึ่งมันทำให้เรารู้ว่า เอ้ย คน British เขาพูดแบบไหน คนอเมริกันพูดแบบไหนนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าคุณจะได้ประโยชน์ไปนะครับ พร้อมกับความสนุกด้วย ใครอยากดูเพิ่มเติมก็ไปคลิกที่channel ของคนนี้ได้เลยนะครับ เรามาปิดท้ายกันด้วยวิดีโอนี้นะฮะ เป็นไวรัลอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
British people be like, it's Tuesday, innit?
It's Tuesday, isn't it?
<laughs> British people watching Spider-Man be like, Peter Parker.
Spider-Man.
<laughs>
Peter Parker. Peter Parker.
British people be like, can I get a bowl of water? <laughs>
Can I get a bottle of water?
British people get mad and be like, are you fucking stupid? <laughs>
Are you fucking stupid?
British people getting stabbed be like,
Get stabbed and be like,
oi there, mate, bit rude to put that knife in my chest, innit?
"Oi there, mate, bit rude to put a knife in chest in it." ทั้งหมดทั้งมวลครับสะใจเสียงขำของเจ้าของ channel นี้มากนะครับผม ก็คือเขาเอามาพูดให้ฟังนะว่าถ้าเป็นคนอังกฤษเขาจะพูดในสถานการณ์ต่างๆ ยังไงนะครับ เหมือน Peter Parker Peter Parker Peter Parker เห็นไหมครับ มันจะต่างกันด้วยสำเนียงด้วยอะไรนะครับ ก็เอาเป็นว่าเป็นของแถมแล้วกันขำๆนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม